อัมมาน เมืองหลวงของจอร์แดนที่อากาศดีมากๆ อัมมานเป็นเมืองที่มีอากาศดีแล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความสร้างสรรค์นะคะ มีคาเฟ่ให้เลือกนั่งพักเต็มไปหมดเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้ยังมีซากปรักหักพังโบราณที่มีความสำคัญที่สุดในตะวันออกกลางด้วย อัมมานถือเป็นเมืองที่ผู้คนอาศัยอยู่มาตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันนะคะ และมีความเก่าแก่ที่สุดเมืองหนึ่งของโลกเลยล่ะค่ะ ปัจจุบันอัมมานเป็นเมืองที่สดใส มีความหลากหลายในเชิงวัฒนธรรม แต่ยังมีความเป็นสากลซ่อนอยู่ และที่ยังโดดเด่นด้วยการผสมผสานอย่างลงตัวนะคะของอนุสาวรีย์โบราณ และชีวิตเมืองที่ทันสมัยด้วย ประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่า เก้าพัน ปีของอัมมานนะคะ สามารถพบเห็นได้ในทั่วไปในเขตเมือง ถ้าหากว่าลองมาที่ถนนเรนโบว์นะคะ ย่านถนนคนเดินที่เต็มไปด้วยผู้คนท้องถิ่น ต่างก็ออกมาพบปะกันตามคาเฟ่ แล้วก็เต็มไปด้วยงานศิลปะจากเหล่าศิลปินให้เห็นโดยรอบๆค่ะ ป้อมปราการแห่งอัมมานนะคะ หรืออัมมานซิสเดล ป้อมแห่งอัมมานที่ตั้งตระหง่านบนเนินเขาสูง แปดร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ ซึ่งสูงที่สุดในกรุงอัมมานเลยก็ว่าได้นะคะ เป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ย้อนกลับไปในยุคสำริด มีวิหารเฮอร์คิวลิสที่เป็นสัญลักษณ์นะคะ และพระราชวังอุมัยยาตด้วยสถานที่ที่สำคัญมากมายตั้งอยู่ในที่เดียวกันนะคะ ป้อมปราการอัมมานจึงเป็นที่ที่ไม่ควรพลาดหากมาที่จอร์แดนค่ะเดิมป้อมปราการแห่งนี้นะคะ มีชื่อว่าราบิดอัมมานนะคะ หรือแปลว่าเมืองโบราณของชาวอัมมาน โดยชาวอัมมานนะคะ เป็นผู้อาศัยในอาณาจักรนี้ตั้งแต่ช่วงยุคเหล็ก ล้อมรอบด้วยกำแพงยาว หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตรค่ะ สร้างขึ้นใหม่หลายครั้งในยุคสำริดและยุคเหล็กนะคะ ตลอดจนยุคโรมัน ไบซันไทน์และอุมัยยาตนะคะ ก็จะมีอะไรให้ชมมากมายค่ะ แต่สถานที่ท่องเที่ยวที่มีความโดดเด่นที่สุดนะคะ ก็จะเป็นปราสาทแห่งอัมมานแห่งนี้ ที่มีวิหารเฮอร์คิวลิสและอุมัยยาตปราสาทค่ะ เสายืนขนาดยักษ์สองต้นเป็นซากของวิหารเฮอร์คิวลิสนะคะที่เชื่อมต่อกับฟอรัมใจกลางเมืองค่ะ อารามนี้สร้างขึ้นในสมัยของจักรพรรดิแห่งโรมัน มาคัส ออเรลิอุสนะคะ ซากที่เห็นได้ชัดนะคะ มีเพียงชิ้นส่วนของแท่นและเสา ซึ่งมองเห็นได้จากรอบๆเมืองค่ะ นอกจากนี้ยังมีส่วนที่เหลือของมือแกะสลักหินขนาดมหึมา ซึ่งแสดงให้เห็นถึงรายละเอียดที่ประดับประดาวิหารในยุครุ่งเรืองนะคะ บริเวณใกล้เคียงก็จะมีจุดชมวิวที่มองเห็นวิวทิวทัศน์ได้กว้างไกลของใจกลางเมืองอัมมานได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจค่ะสำหรับโรงละครโรมันนะคะ ครั้งหนึ่งโรงละครอายุ สองพัน ปีแห่งนี้เคยเป็นศูนย์กลางของอัมมานค่ะ แต่ปัจจุบันนะคะยังทำให้คนได้ทึ่งและเผยจุดเด่นของการวางแผนด้านวิศวกรรมโรมันอันชาญฉลาด มีการดีไซน์ที่น่าจดจำมากๆ โดยโรงละครโรมันอัมมานนะคะเป็นหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามที่สุดในอัมมานซึ่งโรงละครแห่งนี้นะคะมีความลาดเอียงลึกลงไปนะคะทำให้เวลาที่เอ่ยเสียงอะไรนะคะก็จะได้ยินเสียงรอบตัวที่มีคุณภาพนะคะและมีการออกแบบสุดสร้างสรรค์สามารถจุคนได้ถึง หกพัน คนเลยค่ะ อิทธิพลของโรมันนะคะพบเห็นได้ในอัมมันค่ะ อย่างเช่นทางเดินไปยังที่นั่งชมการแสดงนะคะ ก็จะเห็นถึงอดีตที่ผ่านมานะคะของถนนแบบโรมัน และถ้าหากว่าเดินผ่านเสาระเบียงแบบคอรินเทียนนะคะ ในสมัยศตวรรษที่สี่ก็จะเห็นแบบตลาดบริเวณนี้ระหว่างโรงละครและถนนค่ะ เชื่อกันว่าโรงละครโรมันแห่งนี้นะคะ สร้างขึ้นตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่สอง สมัยการปกครองของอันโทไนนัสไพอัสนะคะ สร้างขึ้นในทิศทางที่อยู่หน้าเทือกเขาทางทิศเหนือ นั่นหมายความว่าที่นี่เป็นจุดรวมแสงที่ดีมาก ในช่วงกลางวันนะคะ แสงพระอาทิตย์นะคะ ก็จะตกลงมายังเวทีการแสดงพอดี แต่ก็ไม่ถือว่าเป็นการรบกวนการชมนะคะ ทำให้ได้ภาพบรรยากาศที่สวยมากๆจากนั้นนะคะเดินทะลุมาผ่านประตูทางเข้าด้านข้างนะคะ ก็จะพบวงออเคสตราและเวที ซึ่งหากว่าเราลองยืนบนกลางเวทีแล้วก็ตะโกนออกมานะคะ ก็จะได้ยินเสียงของตัวเองดังกึกก้องไปทั่วโรงละคร ส่วนระบบเสียงของที่นี่นะคะ ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆค่ะ ในห้องด้านหลังประตูทางเข้ายังมีพิพิธภัณฑ์ประเพณีอันยอดนิยมของจอร์แดนด้วย ส่วนด้านข้างของพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็จะแสดงงานศิลปะพื้นบ้านแห่งอัมมานเช่นกันค่ะ ที่นั่งภายในโรงละครนั้นนะคะ แบ่งเป็น สาม ส่วนตามแนวนอนค่ะ จุดที่สูงที่สุดของโรงละครเป็นที่รู้จักในชื่อของ The Gods นะคะ เพราะด้านหลังนะคะที่นั่งเหล่านี้จะมีศาลขนาดเล็กตั้งอยู่ เชื่อว่าสร้างเป็นเกียรติให้กับเทพีอาเทนาค่ะ โรงละครโรมันได้รับการบูรณะและปัจจุบันนะคะได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนะคะ สร้างความบันเทิงในการพบปะสังสรรค์ หากสนใจที่จะมาเข้าชมพิพิธภัณฑ์ทั้งสองแห่งนะคะ จะต้องเสียค่าเข้าชมเล็กน้อยค่ะ ส่วนเวลาเปิดนะคะ ก็จะเปิดให้บริการแตกต่างกันค่ะ ในช่วงแต่ละฤดู โรงละครตั้งอยู่บนถนนฮัสมีนะคะ ในอัมมานตอนกลาง แนะนำให้มาในช่วงเช้านะคะ เพื่อจะได้ถ่ายภาพเก็บบรรยากาศท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆที่สวยงาม และที่นี่ก็เหมาะกับการพักผ่อนระหว่างวันนะคะ เพื่อหลีกหนีความวุ่นวายของอัมมานด้วย และถ้าหากว่ามาช่วงตอนกลางคืนนะคะ ก็จะได้ชมการตกแต่งเวทีอย่างสวยงามด้วยไฟแสงสีค่ะสำหรับใจกลางเมืองอัมมานนะคะหากต้องการสัมผัสความคึกคักและความพลุกพล่านของอัมมาน ก็สามารถมาเดินผ่านตลาดแคบๆในใจกลางอัมมานได้นะคะ ซึ่งจะพบเห็นสินค้าแทบทุกชนิดเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าเสื้อผ้า ผลไม้สดนะคะ ผักเครื่องเทศต่างๆนะคะ และที่นี่นะคะถึงแม้ว่าจะค่อนข้างพลุกพล่านนะคะ แต่เมื่อเทียบกับเมืองใหญ่อื่นๆแล้วนะคะ ที่นี่ก็ถือว่าสะดวกสบาย บรรยากาศโดยรวมประทับใจมากๆค่ะ